ครัวนี้มีความอร่อยมาชมกันบ่อยๆที่ช่องอร่อยกับตาปุ๊ ดูแล้วไม่เสียเวลาเชิญมาทัศนาวิธีทำให้อร่อย อ่ามาดูเครื่องประกอบกันเลยครับ นี่เป็ด สองร้อยห้าสิบ กะทิ สี่ร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มีพริกแกงช้อนกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะ ในส่วนผักที่แต่งก็มีสับปะรดมะเขือเทศพริกแดงและใบมะกรูดฉีกนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวแต่งโรยหน้าด้วยใบโหระพาเล็กน้อย เชิญชวนทุกท่านนะครับ ร่วมไปสู่ subscribe ที่ ห้าพัน ฝากท่านกดติดตามตัวหนังสือแดงใต้คลิปแล้วกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเลยครับ จะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป อันนี้ผมผัด พริกแกงกับกะทินี่ไม่ต้องการให้แตกมันมากนะครับ เพราะว่ามันเกินไปมันจะเลี่ยน แล้วที่เห็นบางที่ไปใช้น้ำมันผัดนะครับ ไม่ควรอย่างยิ่งเวลาที่ทำแกงทั้งหลายนะครับ ควรใช้หัวกะทิ แกใส่เป็ดย่างลงไปเลยครับ วันนี้เป็นเป็ดย่างร้านสุกี้ชื่อดังเลยครับ รสชาติอร่อย ครับผมเติมหัวกะทิลงไป ในส่วนที่เหลือแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ เคี่ยวเตาไฟไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางนี่แหละครับ ทำไมไม่ใช้ไฟแรงเลยล่ะครับ ถ้าใช้แรงก็มันจะไหม้นะครับ แล้วเดี๋ยวไม่หอมด้วยล่ะครับ ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆ อ่าเติมน้ำมะพร้าว เออไม่ใช่ครับ <laughs> ขอโทษครับ น้ำตาลมะพร้าว ไปสามสี่ส่วนสี่ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ปรุงรสแล้วเดี๋ยวคงใส่เครื่องประกอบแน่นอน ครับเครื่องประกอบก็มีตัว มะเขือเทศ จะใช้ชินีหรือมะเขือเทศเชอร์รี่ก็ได้นะครับ แล้วก็สับปะรดพริกแดง ใบมะกรูดฉีก นั่นแหละครับ เห็นแกเติมไป ตอนนี้ใส่เครื่องประกอบแล้วล่ะครับ ทั้งสับปะรดพริกแดง แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศทั้งลูกเลยนะครับ อันนี้ กลิ่นมาหอมเลยครับ ได้กลิ่นของพริกแกงที่มัน คละเคล้าอยู่ในกะทินั่นแหละครับ แล้วกลิ่นสับปะรดโชยมาเล็กน้อย โอ้กลิ่นหอมครับ ตอนนี้ใกล้จะได้ที่แล้วล่ะครับ ยังคงใช้ไฟกลางอยู่เรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไป ครับผักสุกหมดแล้วล่ะครับทั้งสับปะรดมะเขือเทศ โอ้หน้าตาน่ารับทานครับกลิ่นก็หอม เมนูวันนี้นะครับเป็นแกงเผ็ดเป็ดย่าง สีสันและหน้าตาและกลิ่นชวนทานมากเลยครับ นี่แหละครับแกแต่งหน้าด้วยใบโหระพาเล็กน้อย โอ้สวยงามครับน่ารับทาน เอาเชิญชวนนะครับร่วมไปสู่ Subscribe ที่ ห้าพัน ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแบบทั้งหมดนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปวันนี้ผมตาปุ๊ต้องลาแล้วล่ะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีกันครับ